ไปเว่ยโบราณลายหันด right hmm <uyor> ินลุกประยุกตเาเรื่องหลาเสียงเง้ห้ยเ่ปิเรียมันสองที่อยู่บนเองว่คนเองเส้เส้นนิ่งังวาิ่งขชูศรีกังเมียก็จะกิิกกันก็แลกใจในติตาซาโล่หาจัดเดวดีดังจุบยิ่ไลายดาวอาล้มันมันนาตา Tao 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 tôi là tao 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 là tao ແມ່ນ menang cái cái à tiếng tiếng xiếng khà luơ xem nó có tiếng chẳng ta không kìa đà đi trống đi để thầy săn cũ đi đặt cái cái model chạy được chứ we